ครับก็ รู้สึกเป็นเกียรตินะฮะที่ที่ได้รับการแต่งตั้งให้ไปคุมชุดซีเกมนะฮะก็ ก่อนอื่นก็ก็ต้องรู้สึกกดดันนะฮะเพราะว่าเราก็ไปป้องกันแชมป์นะฮะแต่ส่วนหนึ่งนะฮะที่ที่เรา เรามีสิ่งที่ที่ทำงานร่วมกันก็คือชุดนี้เรารวมตัวมาสองปีแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นในในเรื่องการที่ว่าเด็กจะเล่นไม่เข้ากันอะไรเงี้ยไม่ไม่น่ากังวลนะฮะแต่ว่าที่สำคัญนะฮะที่ที่คุยกับทีมสตาฟว่าเราจะเอ่อเรื่องสมรรถภาพร่างกายกับแท็กติกเนี่ยนะฮะทุกคนต้องรับเอ่อเขาเรียกอะไรฮะต้องสามารถสับเปลี่ยนกัน กันได้นะครับเพราะว่าเกมเราหลายเกมนะฮะยี่สิบคนเนี่ยเป็นเป็น พวกผมตั้งไว้เลยว่าเป็นสิบเอ็ดตัวแรกกันหมดเลยนะเพราะฉะนั้น การสามารถ rotation กันได้นะคนหนึ่งเอ่อเล่นวันหนึ่งต้องพักวันหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นคนที่เปลี่ยนตัวลงไปนะ <coughs> เอ่อร่างกายหรือว่าการ performance ก็ต้องให้เท่ากับคนที่ไม่ลงนะครับเพราะฉะนั้นยี่สิบคนมีความสำคัญหมดนะครับความคาดหวังก็ต้องนะฮะไปต้องป้องกันแชมป์นะฮะเราก็รู้ว่าสิงคโปร์เขา เขาเขาทำทุกวิถีทางอยู่แล้วนะฮะ นะฮะแต่ว่าเราเราก็ไม่กลัวนะฮะเพราะว่าของเรานี่ก็เต็มชุดนะครับเพราะฉะนั้นเอ่อถ้าน้องๆรวมใจกันผมว่านะฮะไม่ไม่เหลือบ่ากว่าแรงนะฮะนะครับ ก็จะป้องกันแชมป์ให้ได้ครับผม